สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันยามเย็นอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง พ้อกันยามแลงอีกคือเก่า กล้วยข่อยมาสิล่มแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้อง พาทุกคนนะจ๊ะมาเบิง อุ้ย มาเบิงไอ้ ป่าผักนะจ๊ะพี่น้อง เปิดน้ำไล่ข่อยอีกแล้วนะจ๊ะ ขี้หาย อันนี้คือตัดมันบางแล้วนะพี่น้องตัดแล้วนะจ๊ะ กวางตุ้ง พามาเบิ่ง ผู้ใดปลูกผักกวางตุ้งงามในนานี่นะพี่น้องเอ้ยนุชปลูกบ่งามจักดีเลย ใบมันขึ้นสนิมนะจ๊ะ แต่เนี่ยก็งามแน่อยู่แต่ก่อนที่แรกมันแห้งขี้หายนะพี่น้อง อันนี้ก็คือ ฉีดน้ำมัก โอ้ยหดน้ำไล่ข่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พูดละน้ำข้างหลัง นะ เนี่ยฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์นะพี่น้อง โอ้ยใบเขียวเขียว พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะจ๊ะ มื้ออื่นก็สิได้ตัดเอาที่ว่ามันเป็นดอกเป็นดอกนะพี่น้องเนี่ย มื้ออื่นก็สิได้ตัดแล้วนะจ๊ะ นี่ หมองงามก็งามนะจ๊ะพี่น้องหมองที่ให้ก็ที่ให้แต่ว่าหน้านี่นะคะ มันบ่ค่อยสูงนะพี่น้องเอ้ยแดดมันสู้แดดบ่ได้นะแต่ว่าก็แข็งแรงอยู่นี่ มันเป็นดอกนะพี่น้อง แข็งแรงอยู่ แต่ก็แซ่บอยู่ด้วยจ้ะกวางตุ้ง มันเป็นกวางตุ้งที่ว่านะ ใบมันงามอีหลีพี่น้องฉีดจุลินทรีย์ฮักก็ เอ่อ ได้บ่ถึงอาทิตย์นะพี่น้องครั้งเดียวพร้อม ถ้าบ่ฉีดอะมันสิออกแบบเหลืองๆใบเหลืองๆใบขึ้นสนิมพี่น้องอันนี้กับ อันนี้ก็คือ บ่ค่อย บ่ค่อยมีใบขึ้นสนิม ปานใดนะจ๊ะ <coughs> ถ้าบ่ฉีดใบมันสิเป็นแบบนี้พี่น้องเนี่ย น่ะ อันนี้มันเริ่มเขียวใบบ่เป็นแบบนั้นแล้วนะพี่น้องนี่ดูดิ เป็นตาแซ่บบ่ซุมเจ้าวะ นะคะ มื้อนี้ก็วัน วันอาทิตย์นะจ๊ะพี่น้อง ล่ะเขาเจ้ารดน้ำพู้น แปลงผักนะจ๊ะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็ สิพามาเบิ่งจั่งซี้ล่ะเนาะ ที่เห็นเขียวๆอยู่พู้นน่ะจ้ะพี่น้อง เป็นป่าผักบุ้งเด้อจ้ะ บ่แม่นหญ้าเด้อจ้ะป่าผักบุ้ง อันนี้ก็คือกวางตุ้งน้อยที่เราปลูกไว้นะจ๊ะ งามบ่พี่น้อง งามอยู่เนาะเสมอกันงามงามใบมันนะพี่น้อง เดี๋ยวแต่ว่ามันมันเป็นต้นประมาณนี้แหละนะพี่น้อง เนี่ยแล้วมันก็ มันก็เป็นดอกนะ แต่ก็โอเคนะพี่น้อง ขอให้มันบ่ขึ้นสนิมบ่ตายก็พอเนาะพี่น้องเนาะ งามอยู่ พาพี่พาน้องมาส้มนะจ๊ะ ต้นผักน้อยๆน้อยคือตัวคนปลูกเด้อจ้ะพี่น้องน้อยคือเจ้าของเด้อจ้ะเบิ่งติล่ะงามอีหลีพี่น้อง อันนี้ฮักกะต้นยาวอีหลีอะแต่ว่าสิเก็บไว้อยู่ฝั่งพูนน่ะที่เขียวอยู่พูนกะกวางตุ้งเอ้ยเอ่อผักบุ้งเด้อจ้ะมันต้นห่างเนาะพี่น้องห่างห่างหลายห่างกันหลายแล้วแบบดินดินมันมันแข็งนะพี่น้องงามอยู่ป่าผักไกลๆอยู่พูนที่เป็นข้างเป็นข้างก็เป็นข้างบักทั่วด้วยจ้ะข้างบักทั่วข้างบักแตงกำลังขึ้นงามอีดีผักบุ้งฝั่งนี้ก็ขี้ฮ้ายอีดีพี่น้องเอ้ยมีแต่หญ้านะพี่น้องมื้ออื่นสิจัดการ นี่พี่น้องเบิ่งนี่บ่งามนะพี่น้องเอ้ยเขาสิเป็นหน้าหนาวนะพี่น้องงามงามฉีดจุลินทรีย์แค่เที่ยเดียวนะจ๊ะฉีดเที่ยเดียวโอ้ยคนรดน้ำผักเขาก็ได้ <coughs> ฉีดเที่ยเดียวนี่แบบงาม อันนี้คือ <coughs> บ่คิดว่ามันสิได้นะพี่น้องบ่คิดว่ามันสิขึ้นซ้ำสวยงามไหมจ๊ะบรรยากาศยามแลงเด้อจ้ะเอิ้นคือเสี่ยวนี่ล่ะ <laughs> นะคะพี่น้องบรรยากาศดีๆยามเย็นมันแตกนะตรงนั้นน่ะสายมันแตก
เออรถตรงไหนอ่ะลามว่าอะไรไม่รู้
ไม่ต้องสายนะไม่ต้องลดแล้วไม่ต้องเปิดหรอกสายนั้นน่ะ
ไหนไหน
สายสีเขียวตรงถังน่ะนะพี่น้องพูนกับกอคานะจ๊ะคาใหญ่อันนี้กับบักเน่าบักเน่าหน่วยใหญ่ต้นบักเน่าหน่วยใหญ่นะจ๊ะ กับพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าป่ากวางตุ้งนะคะ แต่ก่อนมันแห้งสิขี้หายกว่านี้นะพี่น้องเพราะว่าปลูกจังได้ก็บ่งามนะเพราะว่านุชบ่ได้แบบว่า ถ้าเกิดปลูกแล้วเบิ่งต้นนี้จ้ะพี่น้องก็งามอยู่โอ้ยรดน้ำโทรศัพท์ข่อยสิเปียกไม่หยังเดียวพาพี่พาน้องมาเบิ่งบักนาวเด้อจ้ะเขารดน้ำไล่เฮานะพี่น้องเฮ้ยเบิ่งต้นบักแข้งบักแข้งนะจ๊ะเออเปิดรถ
ปิดเลย
จักซุมเจ้าสองคนพากันรดน้ำผักนะจ๊ะพี่น้องบักนาวนะอันนี้คือบักนาวหน่อยบางแล้วนะพี่น้องอ๋อมันกระดกอยู่เด้อแต่ว่ามันหล่นนะเพิ่งมาเก็บมาเมื่อวานนี่ได้อยู่กับกระแป๋งหนึ่งนะกระคุหนึ่งนะพี่น้องสวยงามบ่จ๊ะบ่ได้ถ่ายคลิปกินเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยวางนะจ๊ะเบิ่งไปแล้วก็เขียวงามเนาะพี่น้องเนาะสวยจริงๆ
ปิดวาล์วโน้นแล้วเปิดผ่าสองวาล์วอะ
ข้างโรงงานเขาเจ้าได้จ้ะฟังคุณ
เอาวาล์วเปล่าน้ำนะน้ำนะไปตรงนี้ไม่ได้บ่
อันนี้ก็บักแตงเด้อจ้ะ <coughs> บักแตงแล้วก็ถั่วนะจ๊ะนี่โอ้ยโทรศัพท์เปียกน้ำฟังพุ่นบักถั่วฟังนี่แตงนะแตงปลูกสองข้างเด้อจ้ะพี่น้องปลูกสองข้างคนรดน้ำผักเฮานะสองคนนะจ๊ะอันนี้ก็คือผักบุ้งนะจ๊ะผักบุ้งผสมหญ้าเด้อจ้ะพี่น้องผักบุ้งผสมหญ้าเด้อพี่น้องพี่น้องแต่ก่อนก็ปลูกตรงพูนเลยค่ะพี่น้องงามดีแต่ว่าน้ำมันท่วมเม็ดผักตายว่าตอนนั้นพี่น้องเนาะเราก็สิพาให้เบิ่งว่ายามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะเนี่ยเราก็มาทอยถอนหญ้าถอนหญ้าอันนี้ออกนะจ๊ะเนี่ยหญ้าแหลมๆเนี่ยเนี่ยคือสิโพดอีบ่เหนียวแป้งบ่ติมันต้นมันน้อยแต่ว่าหญ้าหลายดีพี่น้องถอนมาแล้วครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ไอ้ผักบุ้งผสมหญ้าเด้อจ้ะพี่น้อง คนรดน้ำผักเฮาจ้ะจ้ะ มองนี่ก็สิงามแน่ บ่ค่อยมีหญ้านะจ้ะค่อยมีหญ้าใบยาวๆ พูนน้ำฮอดพู้นเลย ต้นกล้วยเฮาก็สิล้มเลยเด้อพี่น้องเอ้ยกล้วยกล้วยกล้วยอะไรนะกล้วยหอม กล้วยหอม ละ ละมึงฮดมาเดนี่เส้นนี้แน่ กล้วยหอมใหญ่นะจ๊ะพี่น้อง เฮาก็ยืนหลบน้ำเขาเจ้านะจ๊ะ อืม คนรดน้ำสภาพแบบนี้นะทุกคนคือแบบเปียกเหมาะเมียคือจังอหย่างนี้แหละ อันนั้นต้นบักแขกนะคะ น้อยก็หลายอยู่ เฮาก็สิย่างหาทาย เปียก ไปทางใดก็เจอน้ำ กับปลาบักทั่วนะจ๊ะพี่น้อง เป็นดอกแล้วเนาะ ตรงที่ว่างๆเลยนะเขาบ่ทันได้ปลูกอีหยัง จะสิหาแนวปลูกใส่อยู่ ผู้ใดเคยกิน เอ่อ ใบยอดมัน มันหานาทีนะพี่น้องแซ่บด้วยจ้ะ
ปิดเลยเปล่าไอ้น่ะวาวนั้นน่ะลากปิดเลยน่ะ ข้างหลังน่ะ
ปิดรถ อันนี้ก็ดอก ชะอมนะคะยอดชะอมงามๆ ถึกน้ำ อากาศยามเย็นนะคะมื้อนี้ฝนบ่ตกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ไข่โคนต้นอันนี้นี่วะ ว่าจะได้แต่เซียวเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้บอกพริกขี้หนูนะจ๊ะ บ่พี่ใหญ่มึงไปเปิดพุ่น เนี่ย สิพามาเบิ่งต้นบักฮุงนะเพิ่นเพิ่นบอกว่าเอ่อแขกดำนะพี่น้องปลูกตั้งสิเป็นปีแล้วนะอันนี้นำนะพี่น้อง สิเป็นปีแล้วแต่ว่า ปิดเลย ปิดเลยเพิ่นว่าปิดเลยนะจ๊ะ อันนี้คือบักทั่ว บักทั่วมันกำลังสิมีมันกำลังมีลูกพี่น้อง นี่ อาทิตย์นี้ก็สิ อาทิตย์นี้ว่าอาทิตย์หน้าก็สิได้เก็บแล้วมั้งพี่น้องสิได้เล็มแล้วเนาะ หน่อยๆนะจ๊ะ แต่ว่าบักทั่วขึ้นใหม่นี่ งามมาเบิ่งบักแตงนะจ๊ะพี่น้องบักแตง เห็นอยู่ นี่ บักแตงขาวพร้อม อืมเก็บเลยนะพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิฉีดน้ำมักอีกนะพี่น้องจ้ะ อืม แซ่บหวาน อืม พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า ในป่าในดงก็ได้ อืม อร่อย มันหวาน อืม อืม ตำลึงเขาก็มีเด้อพี่น้อง ตำลึง อันนี้คือมัน มัน มันม่วง คนเฮ็ดข้างทวนนะคะหม้องนี่ ถ้าย่างนี่ก็คือแบบ ย่างบ่รอดนะคะ อันนี้ก็โรงงานเขาเจ้าเด้อจ้ะ บ่รู้ว่าบักถั่วดินน่ะ พี่น้อง ว่า เขาถอนมัน เขา เขาถอนเดือนใดนะบ่รู้ว่ารอให้ต้นมัน ให้ต้นมันแบบว่า ให้ต้นมันแห้งบ่หรือจั่งใด อยู่พู้นน้ำเต้านะคะ ตรงปลายต้นหมาก ต้นเงาะต้นนี้ปีที่แล้วนะจ๊ะ บ่แม่นปีที่แล้วดอก มัน ว่างหั้นดกดกจนว่าสุดกดต้นสุดปลายนะพี่น้อง ต้นน้อยน้อยนี่ อืม หมากถั่วดิน นั่นต้นหมาก ต้นทุเรียนบ่ทันได้กินหมากจักเทื่อพี่น้อง สูงพู้นล่ะ มันสิออกหน้าใดเนาะ สิได้กินของเจ้าของเลยพี่น้องเอ้ย คือสิแซ่บดีซั้นเดะ เราหาหยังเรา เราเห็นหยังเราก็สิเก็บใส่เบิดนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ หาหยัง เก็บไปเลยอยากกินกะ พี่น้องสิพามาเบิ่งอีหยังนะ บัก บักกอกฝรั่งนะจ๊ะ มันเป็นดอกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นดอกอีกแล้วแล้วก็
พู้นอยู่ในพู้นเด้
มีหมากน้อยๆอีกแล้วนะ
ใหญ่
หมากแก่ๆก็มีนะจ๊ะ อันนี้ ที่ว่าพามากินนะพี่น้องจ๊ะ ดกอีหลีเด้พี่น้อง ดกดก อืม ปีที่แล้วเขาเจ้าบ่กินนะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าตัดทิ่ม หนูมาอยู่นี่ ฟาดเรียบเบิดนะพี่น้อง อีหยังกินได้ก็กินอีหยังขายได้ก็ขายนะพี่น้องเป็นเงินเป็นทองเบิด อันนี้หมากนะคะ บ่ทันได้ออก เบิ่งหมากต้นนี้นะ มันกำลังออกลูกออกหลานออกเหลนนะจ๊ะพี่น้องเอ้ยดก ดกอีหลี เฮาสิพามาเบิ่งมะนาว มะนาวลูกใหญ่เด้อพี่น้องลูกใหญ่ ใหญ่อีหลี แต่ว่าบ่มีเม็ดเด้อพี่น้องแต่ส้มอยู่ ส้มส้ม บ่มีเม็ด มะนาวไร้เม็ดนะจักพันธุ์อิหยังก็บ่รู้เด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย ส่ำกำปั้นคนพอดี ลูกบักใหญ่เด้อจ้ะ พอได้กินอยู่ <laughs> ยุงก็ได้ก็ได้ จ้ะพี่น้องบอนก็มีแล้วจ้ะบอน บอนขาย บักยมบักกะทันเนี่ย เนี่ย พี่ จ้า มาเบิ่งบักฮงพี่น้อง ตอนแรกอะ คือแบบ มันบ่ดก แล้วหมากก็บ่ใหญ่นะพี่น้องแล้วพอเบิ่งไปเบิ่งมาก็มีอยู่เดะ มีหมากอยู่ ตอบพี่อ้ายมาแหน่ล่ะ เนี่ย สุกอยู่ ดกอยู่บักฮุงกะงามงาม ที่แรกปลูกบ่คิดว่ามันสิขึ้นนะพี่น้องคิดว่ามันสิตายปานนั้น อันนี้แขกดำนะที่เป็นแขกดำอีดีนะพี่น้องเนี่ย ใกล้สิสุกแล้ว ถ้ากินสุกนะจ๊ะ มะเขือเฮาก็มีแล้วจ้า เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งหนอนมันกินนะจ๊ะบ่ได้บ่ได้ฉีดยานะมันมีบางบางลูกที่ว่าหนอนบ่กินเด้อพี่น้อง มันมีบางหน่วย ยามแลงก็ยุงหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ยุงหลาย นะคะพามาเบิ่ง พามาเบิ่ง ซื่อๆนะจ๊ะ พู้นหมากต้นใหญ่เฮาก็ ดกคักดกแน่เด้พี่น้อง เบิ่งบักฮุ่ง หากินสุกอย่างเดียวนะพี่น้องจ๊ะ กินสุกอย่างเดียวนะจ๊ะ แล้วเราก็จะพามาเบิ่งนี่ อ่า เบิ่งมันหล่นเกลื่อนกลาดเต็มเบิดบ่มีไผกินพี่น้อง บ่มีไผเก็บกินเนาะกินบ่หวาดบ่ไหว อันนี้ก็คือ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะจ๊ะ เหลือต้นเดียวพี่น้อง แค่นั้นตัดทิ่มเบิด กะเพรา กะเพรานะจ๊ะ กะเพราไอ้โหระพาแล้วก็ เอ่อ อิหยังนะ กะเพราโหระพาแล้วก็ ใครเอ่ยผักอีตู่พี่น้องโอ้ย แก่ถิ่มว่าซั่น อันนี้เบิ่งบักเขือ บักเขือนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้ฉีดยาเด้อจ้ะ อันนี้คือ ต้นที่มันหักถิ่มตั้งแต่ปีที่แล้วนะพี่น้อง เบิ่งโหระพางามงาม อันนี้คือปลูกบัก ปลูกข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดแล้วก็แซมกับข่า ปลูกข้าวโพดแซมกับข่า ยุงก็กินอีหลีพี่น้องจ๊ะ ดอกแค บักถั่ว ดกอยู่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง มื้อนี้ก็จบคลิปส่ำนี้เนาะจ้ะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งส่ำนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมื้อมื้อหลังนะจ๊ะเดี๋ยวสิถ่ายคลิป ให้เบิ่งใหม่นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่คนที่เข้ามาเบิ่งคนมากดนะจ๊ะ
ไอ้นุช จะไปตลาดป่ะเนี่ย
ไป
เออพอแล้ว
คนที่เขามากดคนมาเบิ่งนะคะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ
ไปลงมา ลาจะไปป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไป